สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมชื่อลักกี้ครับ
หนูชื่อสีนวลค่ะ
และผมอีคิวครับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านตลาดขี้เหล็กของเรานะครับ
Welcome to บ้านตลาดขี้เหล็ก School ต่อไปนะครับ ผมก็จะพาไปดูการดำเนินงานของโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับ ไปดูกันเลยครับ
อ้าวลักกี้
โครงการของเราทำอะไรบ้างนะ
ก่อนการดำเนินโครงการโรงเรียนของเราได้มีส่วนร่วมในการสร้างโรงเรือน ทางโรงเรียนการเลี้ยงไก่ การเพาะเห็ด และมีชาวบ้านเข้ามาช่วยให้คำปรึกษา นอกจากนี้ยังมีนักเรียนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรม มีคณะครูเป็นที่ปรึกษา แล้วก็มีช่วงเวลาในการรับผิดชอบ ก็คือช่วงเช้า ช่วงเที่ยง แล้วก็ช่วงเย็น
นี่เราคุยอะไรกันน่ะ
อ๋อกำลังพูดถึงวิธีการดำเนินโครงการน่ะ
แล้วโครงการของเรามีกิจกรรมอะไรบ้างล่ะ
อ๋อ ก็มี
ไก่ กบและ
การปลูกผักเพาะเห็ดและกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนน่ะ
อ๋อ
อ้าวสีนวลแล้วผลผลิตที่เราได้เราไปทำอะไรหรอ
อ๋อ เราก็จะนำไปให้สหกรณ์โรงเรียนน่ะ
แล้วสหกรณ์โรงเรียนของเราก็จะไปขายให้ป้าออนไงแม่ครัวพวกเราอ่ะที่เราได้กินอาหารทุกวันไงใช่ไหมลักกี้
ใช่แล้วไอคิว
อ๋อ ขอบคุณมาก แล้วนอกจากป้าออนกับป้าน้อยที่คอยทำอาหารให้เรายังมีหน่วยงานอื่นหรือป่าชาวบ้านหรือชุมชนมีมาคอยสนับสนุนเราไหมอ่ะ
มีสิศูนย์ให้ใครไง ที่เราเคยไปอบรมรอบที่แล้วจะไม่ได้เหรอเนาะ
แล้วป่าชาวบ้านล่ะ
ป่าชาวบ้านก็มีป้ากัญญาที่คอยมาอบรมเรื่องเห็ดให้กับพวกเราไง
ว้าว
แล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนอาหารจากพวกเขาด้วยอาหารไก่อาหารกบอาหารปลา แล้วก็นะสิ่งที่เราได้จาก ผลผลิตทุกทั้งหมดเนี่ยเราก็เอาไปขายด้านนอกแล้วก็เอาตังค์มาเป็นค่าอาหารกลางวันพวกเราไง
อ๋อ
สนใจรับขายไหม ได้จ้าเท่าไหร่จ้า3 อาทิตย์ค่ะ
เออใช่สินอนเดี๋ยวพวกเราลองไปดูไหมว่าแต่ละคนน่ะเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการทำกิจกรรมพวกนี้
ดีเหมือนกันลักกี้ไปไปกันเถอะ
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันน่ะ
อ๋อกำลังเก็บยอดอ่อนของคะน้าเม็กซิโกอยู่
อ่าฮะ
แล้วพวกเธอเอายอดอ่อนของคะน้าเม็กซิโกไปทำอะไรกันหรอ
ไปทำเป็นอาหารแล้วก็บางครั้งอาจจะเอาไปเป็นอาหารให้ไก่อย่างนี้
พวกเราอยากรู้ว่าเพื่อนๆได้ประโยชน์อะไรจากการปลูกผักในครั้งนี้คะ
ประโยชน์ของการปลูกผักนะคะ เราสามารถนำไปต่อยอดการปลูกผักที่บ้าน เพราะการปลูกผักที่บ้านเนี่ยจะทำให้ผักเนี่ย ไม่มีสารพิษและยังลดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังได้ฝึกความรับผิดชอบทำให้เกิด ความสามัคคีอีกด้วยค่ะ
นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะไปะ ลองเข้าไปดูกันเถอะ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ฐานอะไรครับ
ฐานไก่
อ๋อฐานไก่ครับ พวกเรามีคำถามเล็กน้อยที่จะถามครับ ประโยชน์ที่ได้จากการทำกิจกรรมการเลี้ยงไก่ ได้ประโยชน์อะไรครับ
ก็ได้ฝึกทักษะอาชีพครับ
อ๋อครับ
เพื่อนำไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวครับ
อืมครับ
แล้วผลผลิตที่ได้จากไก่ไข่นี้ เพื่อนๆนำไปทำอะไรกันเหรอคะ
ก็นำไป ทำอาหารกลางวันนะครับ แล้วก็ นำไปจัดจำหน่ายให้กับ ชุมชนใกล้บ้านครับ
อ๋อครับ แล้วหลังจากจบ แล้วเราไม่ได้เรียนต่อนะครับ จะสามารถใช้ทักษะแล้วความรู้ที่ได้จากการเลี้ยงไก่ สามารถนำไปทำอาชีพได้ไหมครับในอนาคตครับ
นำไปประกอบอาชีพได้ครับ เช่น ทำฟาร์มไก่ครับ
อืม ขอจบแค่นี้นะครับสำหรับฐานไก่ครับขอบคุณครับ อืมนี่สินะเป็นฐานการเพาะเห็ด
ไปดูกันเถอะ
ดูเหมือนไม่มีใครอยู่เลยนะ
หายไปไหนหมดเนี่ยพวกเราอยากรู้ว่าพวกเธอได้ประโยชน์อะไรจากการทำกิจกรรมการเพาะเห็ดในครั้งนี้
ได้เรียนรู้เรื่องวิธีการเพาะเห็ด วิธีการนำเห็ดไปแปรรูป วิธีการทำยังไงให้ไม่ขาดทุนก็คือ เรานำเห็ดที่ได้จากตรงนี้ไปขายให้สหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์นำไปขายต่อเป็นอาหารกลางวันที่แม่ครัวหรือว่านำไปขายด้านนอก เพื่อนำเงินจากตรงนั้นมาทำเป็นอาหารกลางวัน
แล้วส่วนเห็ดที่เน่าเสียนี้พวกเธอมีการจัดการกับมันยังไงหรอ
พวกเราก็จะนำไปให้ไก่เพื่อให้ไก่ได้กินอาหาร แล้วก็ลดต้นทุนการให้อาหารหรือการซื้ออาหารไก่
ขอขอบคุณนะครับในการอธิบายนะครับครับผมครับ
เราก็มาถึงกลุ่มการเลี้ยงปลาและกบแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ากลุ่มการเลี้ยงปลาและกบเนี่ยเขามีส่วนร่วมอะไรเกี่ยวกับอาหารกลางวันพวกเราบ้าง
ประโยชน์ของการเลี้ยงปลาและกบนะครับ ช่วยให้เรามีความขยันและความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ และ สิ่งที่สำคัญนะครับ คือเราสามารถนำผลผลิตที่เราเลี้ยงที่เราได้ช่วยกันเลี้ยง ไปทำอาหารกลางวันและนำไปจำหน่ายได้ครับและเงินส่วนนี้ก็อาจจะนำไปซื้ออาหารปลาอาหารกบ และก็นำไปซื้ออุปกรณ์ยาของกบและปลาต่างๆ และสามารถถ้าเงินเหลือเราก็สามารถนำไปให้สมาชิกได้ครับ
อ๋อแล้วนอกจากเอาไปขายเนี่ยเราเอาไปแปรรูปได้หรือเปล่า
ได้ครับเราแปรรูปอย่างเช่นปลาดุกแดดเดียวหรือทำเป็นอาหารอย่างผัดเผ็ดปลาดุกครับ
โอ้ ดูน่าอร่อยมากเลยนะครับ ไหนดูซิว่า โอ้ ดูสิครับเพื่อนๆ นี่เลี้ยงแค่เทอมเดียวนะเนี่ย ในส่วนของ กำไรเนี่ยเราเอาไปขายแล้วเราเอาเงินจากส่วนนั้นมาแบ่งให้เพื่อนๆเลยหรือว่าจะมอบให้โรงเรียนหรือว่ายังไง
การแบ่งให้เพื่อนๆนี่คือจะเป็นส่วนที่เหลือครับ และนอกไอ้ส่วนอื่นจะไปให้โรงเรียนและนำไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆครับ
อ๋อ
ฐานสหกรณ์โรงเรียนมาพบเจ้าหน้าที่สหกรณ์โรงเรียนกันนะคะ พวกเราอยากทราบว่าเพื่อนๆได้ประโยชน์อะไรจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้
ค่ะเราได้ฝึกการ เลือกซื้อสินค้านะคะ
และมีความซื่อสัตย์ในการขายของค่ะ
และยังได้คิดคำนวณฐานต้นทุนกำไรและการขาดทุนของสินค้าค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะเรายังได้ฝึกความเสียสละเวลานะคะ เพื่อมาทำงานส่วนรวม ของโรงเรียนค่ะ
แล้วผลผลิตที่เหลือจากการทำอาหารกลางวันเราไปทำอะไรต่อ
เราได้นำไปจำหน่ายให้กับชุมชนค่ะ
แล้วเงินที่ได้จากการนำไปจำหน่ายให้ชุมชนเอามาทำอะไรต่อ
เราก็จะนำมาหมุนเวียนในสหกรณ์นะคะ และเรายังได้นำเงิน บางส่วนมาสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันอีกด้วยค่ะ
จากการที่พวกเราได้ไปดูกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนแล้วพวกนายคิดว่าเป็นอย่างไร
จากที่สรุปทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าโรงเรียนของพวกเราเป็นแหล่งเรียนรู้ใช่ไหมไอคิว
นอกจากเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วยังเป็นที่ฝึกวิชาชีพกับนักเรียน แล้วก็นะ ทั้งหมดที่เรามาเนี่ยก็เพื่อนำไปเพื่อเชื่อมโยงกับโครงการ
โครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันค่ะ
เย้
และเราขอขอบคุณกรมน กองทัพภาคที่ 3 ที่ได้เข้ามาสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการ ชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ